สบายดีทุกคนนะวันนี้เขาสีพากันไปเล่นแถวเมืองสังครนะเฮาสิขี่ไปตามทางเรื่อยนะยังมุุ่จุดหมายปลายทางเถอะ่าสิบหใส่ยังไว้ตกลงกันเถอะแต่ว่าตอนนี้ยังมาแปลงรถตั้นนเเกาคัดิมแลวขขขาาายยด อู๋แมนดีวะ <laughs> <laughs>

ไปซอกนั่งกินกาแฟชิชิบอยู่หูละดีในหูละดีีปชิมีห้องพักพร้อมหูละดีอะไรจ๊ะ โอ้ยแช่งเลยลุ่นนี่นะเอาบาดมาใกล้ทิฮอดนี่จะเย็นเดฝนฝนชีลงเด้ยู่แถวนั่นตกแล้วเป็นสายฝนอยู่นะแถวจังไรกันแถวนี้แหละอย่าเอา มานั่งสั่งอาหารกินอย่างน้อยหนึ่งอ๋อเบื้องน้ำแข็งนะทุกคนพฝดขึ้นเลยนาชุนขึ้นเพราพี่ละอ๋อขึ้นแท้ขึ้นวะเออฝนมาแล้วแน่น่ะส่องนั่งหุบเบาฝนมาวะอืมฝนมาแลน่น่ะนั่งกระจกอะนะไปไปส่องนั่งบนไม้ไปทำแหละกระจุมอย่นะไปเออ ไปอินเลยเช่ยไปอินโด,ดเลย,น,ดดดยน้ำขึ้นนะจริง้เฮงยังอยู่รุมๆเนาะ ปุ่มจำมึงหยันลงหนิใช่ไหโอ้น้ำขึ้นการแท่น้้ำขึนนต่อไวไฟเลยัวโต้บอั่ายี่หอนงวยต่อไวไฟเดีวน้ำพ่ตัวม่ขึนหุ้ะแจะมูมิามอไวไฟไปใส่ละอกโตอยู่ บลบอกหนึ่งหิม,มาฝนชิลงลยเ <c oughs> นียนปันอะโวคาโดบอกนี่อาอจอดหนึ่งมาด้ยังเอา้าแลวมาเลยของโมของไครเนี่ยเอา น,นี่ซาไทยอันนี้แบดแบดอเมริกัน,น่เอ,อบ,มบอมันกับบทบได้ขมหลายเลยเอาลองชิมไหมพวแซ่บชิลวอกินกาแฟชิม้นกับ,บด้ขมแหง <c oughs> อ๋อสีมงแรงกินแบ่งกันพูเลยซีดไหมอเมริกาโน่ไอเล่เราอะไรจให้เราอนี่ไอจริงไว้เป็นอย่างนัคิดคือสิวัในอนลำเดียวะพอดีตับมาตับทาร์เอาอ้นี่้นแอปเปิ้ลนชื่อว่าสร้างอย่า ปันอะโวคาโดเออว้าอันนี้มันจิ๋งกล้วยมั้งจิจ๋งกล้วยมั้งมันคือจิ๋งกล้วยแหละซิมเบอร์ล่ะจ๊ะเปลี่ยนอย่างแพงอันนี้น่าจะเป็นตำถาดมันหนาจ๋าเลยพอบุฟเฟจะสร้างยนะังไงแน่คือมันสุกดกล้วยดอกชอบปันนังกิบปิซซาเลยไฟไสิ เพลงเดี๋ยวนี้เหรอขี้ซาหนกินตามไปก่อนกินซาไว้น้ำหลังไม่เมื่อนี้หรอกอ๋อตอนนี้ฝนมาละแข่งฝนมาเลยบเแข่งา กอจ้าทางนี้เจ้าตนั้นโอทางนี้กัเจเคยลุยมาแล้วตัวตต้ยกคุยนผู้หิงใสยลุยเนี่ยูใดีพาพยางนเล็จุงรถถอยหลังใช่ไหมมันยู่ไปหนาไปได้ต้องได้ถอยหลังไปใช่ไหมถอยหลังเขาก็พยายามดึงหนึ่งึงแทนยางมันขาดกันยางพองอย่างนไปเยอน้อยเทียสาาะน

พวกไม่ตัวนั้นสูงตืบไล้เลยเได้เห็นแต่ป่าโอเคนะทุกคนวันนี้เฮากาซีได้เกมตูกันกราฟละน่าจะได้แข่งฝนกราฟเนาะต่อยเบียนะเ้ยร่างเซ็กบินกันอ๋อนลุดได้หวะ đón mưa nuôi